คนหน่อยครับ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 หลับตาด้วยนะครับหลับตานะครับมองนะครับจับนะครับ
ตอนนี้ได้รับเกียรติจากท่านคุณนาย
เตารีดครับ ดนตรีมา
รางวัลระดับต่อไปนี้ แทนทะละแลทันทัน เมื่อสักครู่นี้เป็นผู้โชคดีเลข2หลักหมู่ที่ 10ต่อไปนี้เป็นเลข
ครับ
หลักเดียว
หลักเดียวก็มีแต่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สอง
เลขหลักเดียวมีหมู่1 หมู่2
กับหมู่สอง และหมู่20ครับ
เอา
ก็หลักเดียวนะครับ
เป็นหมู่ 20มึงตัดศูนย์ดอกทีละ
หลักกิโลเมตร20มันสองหลักเมื่อเหิงครับหลักกิโลเมตร
เป็นผู้โชคดีจากหมู่ที่2ครับ
อ๋อครับไหนหมู่สองจะเมื่อหมู่สอง
หมู่สองยกมือหมู่สองยกมือ
อ๋อยังเหลือเยอะอยู่เยอะอยู่
ผู้โชคดีได้รับรางวัลของท่านนายกเทศมนตรีและคุณนายของท่าน
นามสกุลสระอีไม่ใช่
อันซื
โอ้ชื่อดิ
้อคุณต้นด้วยนอหน
นอูหนู ล
นามสกุลขึ้นต้นด้วยมอหมา
มอมา
นามสกุล
นวลนวลนวล
ชื่อ
นวลนวล
นอหนู
นวล
และ
นวล
สระอัว
สระอวนสระอวน
สระอัวคุณเอ๊ะไม่ใช่นวล
สระอวน
ไม่ใช่นวล คุณเอ๊ะ
นวลนวลชื่อว่านวลครับ ใครชื่อนวล
เจ้า เย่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 นวลสีเจ้าจะว่าเจ้าสีได้ มันมีสื่อผู้อื่นนี่นะเนาะหนูกับสระอัวเนี่ยเจ้าจะว่า ผู้โชคดีได้รับรางวัลของท่านนายกเทศมนตรีและคุณนายขวัญเดือนได้แก่คุณแม่นวลศรีบรรจพาน
นวล คือผู้จักแสดงเนี่ยเดี๋ยว
คุณแม่นวลศรีนวลบรรจพานแย่จะได้เลียลา
อย่าแสดงหน่อยดีใจหน่อยยาย
ไป
หน่อยยาย